ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ไปกัน 10 คู่นะครับ คู่แรกบิ๊กแมตช์ประจำวันสเปอร์เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลเตะกัน 5 ทุ่มครึ่ง ถ้าดูจากสถิติ Head to Head สเปอร์ค่อนข้างเป็นรองลิเวอร์พูลเจอกันมา 10 เกมหลังสุดสเปอร์ชนะลิเวอร์พูลแค่นัดเดียว ที่เหลือลิเวอร์พูลชนะไป 7 เสมอไป 2 2 เกมหลังสุดสเปอร์เรียกความมั่นใจด้วยการถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 5-0 แล้วก็ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4-3 แต่ลิเวอร์พูลเอง 10 เกมหลังสุดก็ไม่แพ้ใคร และคาดว่าขุมกำลังสำรองจะมีให้ใช้งานมากขึ้น โดยเฉพาะเดียโก้โชตาช็อตเด็ดให้ลิเวอร์พูลบุกชนะ 3-2 คู่ต่อมาแมนยูเปิดบ้านเจอบอร์นมัธแมนยูมีทิศทางของทีมดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ายังคงเจอปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นอยู่ แต่ฟอร์มในบ้านแมนยูถือว่าน่าจะไว้ใจได้ แต่วันนี้ต้องเจอกับบอร์นมัธที่พวกเขามักจะเอาชนะทีมใหญ่ๆได้ แต่วันนี้มาเล่นเป็นเกมเยือนช็อตเด็ดให้แมนยูเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่ต่อมาเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอเชลซี เชลซียังคงดูดีกว่าฟอร์มร้อนแรงแบบสุดๆ แต่คาดว่าวันนี้ก็น่าจะหืดจับพอสมควรเพราะเกมรับของเอเวอร์ตันก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีช็อตเด็ดให้เชลซีบุกเฉือน 1-0 คู่ต่อมาฟูลแลมเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันแน่นอนว่าฟูลแลมเล่นในบ้านยังคงแข็งแกร่งกว่าเซาท์แฮมป์ตันถึงแม้จะเปลี่ยนกุนซือแต่ชื่อชั้นก็ยังมองว่าฟูลแลมเหนือกว่าช็อตเด็ดให้ฟูลแลมเจ้าบ้านเปิดบ้านชนะ 3-1 คู่ต่อมาเลสเตอร์เปิดบ้านเจอวูฟแฮมป์ตันทั้งสองทีมมีการเปลี่ยนแปลงในตัวกุนซือทั้งสองทีมเลสเตอร์เล่นในบ้านก็มักจะทำได้ดีแต่แนวรับยังคงมีปัญหาส่วนวูฟเกมรุกดุดันทำประตูได้เกือบทุกเกมวันนี้มีกุนซือคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนน่าจะปรับในเรื่องของเกมรับได้แต่คาดว่าคู่นี้น่าจะมีประตูให้ดูกันเยอะช็อตเด็ดให้เสมอกัน 2-2 คู่ต่อมาวอล์ฟบวกเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเลยในลีก 6 นัดยังไม่ชนะใครในเกมเยือนเสมอ 2 แพ้ไป 4 ซึ่งวอล์ฟบวกช่วงนี้มีผลงานในบ้านที่ดี 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอ 1-1 คู่ต่อมาอตาลันตาเปิดบ้านเจอเอมโปลีฟอร์มของเจ้าถิ่นยังคงดูดีกว่าช็อตเด็ดให้อตาลันตาชนะ 2-0 คู่ต่อมามอนซาเปิดบ้านเจอยูเว่ยูเว่ยังคงไม่แพ้ใครในลีกแต่หนักไปทางเสมอแต่ถ้าเทียบกับฟอร์มของมอนซาณตอนนี้ที่รั้งอันดับ 19 เกือบบ๊วยของตารางยังมองว่ายูเว่ยังมีทีเด็ดที่จะเบียดเอาชนะได้ช็อตเด็ดให้ยูเว่ชนะไม่ 1 ก็ 2-0 คู่ต่อมาเรอัลมาดริดเปิดบ้านเจอกับเซบียาวันนี้เรอัลมาดริดจะไม่มีวีนิซุสจูเนียร์ที่ติดโทษแบนคาดว่าเกมรุกอาจจะต้องพึ่งพาจูดเอบัปเป้และโรดิโกแต่ก็ยังมองว่าเล่นในบ้านน่าจะเอาชนะเซบียาได้แต่ด้วยความที่เซบียาเป็นทีมที่เขี้ยวพอสมควรช็อตเด็ดให้เรอัลมาดริดทำได้แค่เฉือน 2-1 คู่สุดท้ายเลกาเนสเปิดบ้านเจอกับบียาเรียลถึงแม้ว่าเกมล่าสุดเจ้าถิ่นจะบุกไปเอาชนะบาร์เซโลนามาได้ 1-0 แต่ถ้าดูฟอร์มภาพรวมจริงๆพวกเขายังคงเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ช็อตเด็ดให้บียาเรียลบุกชนะ 2-1 จัดไป